โอเค นะครับ อันนี้ก็เป็น homework หมายเลขสี่เอ่อ making inference inference ก็คืออันนี้นะครับ a conclusion reached on the basis of evidence and reasoning นะครับ ก็คือการที่เราจะสรุปอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ อยู่บนพื้นฐานของหลักฐาน ว่าหลักฐานมันเป็นอย่างนี้ มันมีอยู่จริงนะครับ แก้วแตก แก้วแตก สรุปว่าแก้วมันแตก เพราะว่าหลักฐานมันชี้ว่าพบเศษแก้ว อยู่กองกองรวมกัน นี่คือหลักฐาน ว่าทำไมแก้วถึงแตก เอ่อทำไมแก้วมันแตกนะครับ ทำไมแก้วมันถึงเป็นชิ้นส่วนแบบนี้ เพราะว่ามันแตกมันตกอะไรอย่างนี้นะครับ นี่คือหลักฐาน หรือหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่สาเหตุที่แก้วแตกก็เพราะว่าแมวกระโดดมาชน และแก้วมันก็ล้มตกจากโต๊ะลงมาอย่างเงี้ยครับ อันนี้เราเรียกว่า inference นะครับ ก็คือการที่จะสรุปอะไรเนี่ย มันจำเป็นจะต้องมีหลักฐานแล้วก็มีเหตุผลประกอบนี่เราเรียกว่า inference นะครับ โอเคนะครับครูหานก็พยายามอธิบายศัพท์ ศัพท์พวกนี้เป็นศัพท์สำคัญนะครับครูหานไม่ได้อธิบายศัพท์มั่วซั่ว ศัพท์พวกนี้ก็คือศัพท์ที่อยู่ต้องเจอยาว เจอยาวไปถึงปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับ ศัพท์พวกนี้นะครับ โอเค answer this question you need to infer answer draw your own conclusion because the answer is not directly stated in the reading like complete sentences นะครับ ก็ให้นักเรียนตอบคำถามเหล่านี้นะครับ you ต้องสรุปปัญหาสรุปด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็คำตอบยูก็ต้องสรุปเอง เพราะว่าในหนังสือไม่มีคำตอบตรงไปตรงมานะครับ ไม่มีนะครับ โอเค เรามาดูกัน What kind of life of the Jubert live เขาถามว่าชีวิตของจูเบิร์ตเนี่ย ชนิดหรือวิถีชีวิตที่จูเบิร์ตดำรงอยู่เนี่ยมันเป็นชนิดไหน นักเรียนครูหานอยากฟังความเห็นของนักเรียนนะครับ นักเรียนเขียนมาสั้นๆ หรือเขียนมายาวๆก็ได้นะครับ ลองลองตอบดูว่าข้อนี้ควรจะตอบว่าไง ครูหันเออแปลความหมายให้แล้ว ว่าไอชีวิตที่ไอจูเบิร์ตมันดำรงชีวิตอยู่อ่ะมันทำงานนู่นนี่ออกไปดูสัตว์ออกไปถ่ายรูปสัตว์ออกไปปกปักพิทักษ์รักษาสัตว์มันเป็นชีวิตแบบไหนเชิญครับนักเรียน นักเรียนจะตอบแบบไหนก็ได้นะมันไม่มีผิดไม่มีถูก จะตอบด้วยเหตุผลอะไรก็ก็แล้วแต่นะครับ An exhausting life นะครับเป็นชีวิตที่เหนื่อยหน่าย เป็นชีวิตที่เหนื่อยหน่ายนะครับ ก็เป็นคำตอบที่เก๋ไปอีกแบบนะครับนักเรียนนะมีใครมีความเห็นอย่างอื่นไหมครับ คือ exhausting life นะครับก็นั่นก็คือคำตอบที่ มีนักเรียน แสดงความเห็นออกมานะครับ คือครูหันขออธิบายอย่างนี้นะครับ ชีวิตของจูเบิร์ตเนี่ย Derek and Beverly เนี่ยเป็นชีวิตที่ดีงามนะครับ เป็นชีวิตที่ อดทนต่อความยากลำบาก เพื่อพิทักษ์ปกปักรักษาไว้ซึ่งสัตว์ป่า แล้วก็บ้านของสัตว์ป่านะครับ เป็นชีวิตที่มีชีวิตเพื่อ เพื่อชีวิตอื่นนะครับ นะครับก็คือ เป็นชีวิตที่จะต้องใช้ความอดทนอุตสาหะนะครับ คือ ดังนั้นครูหันขออนุญาตใช้ความเห็นของนักเรียน รวมกับความเห็นที่ครูหันมี แล้วก็เขียนลงไปนะครับ คือมองในแง่หนึ่งใช่มันเป็นชีวิตที่ ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยสาหัสสากรรจ์นะครับ แต่มองในอีกแง่หนึ่งมันเป็นความงามของชีวิตนะครับ ในการที่เกิดมา ครั้งหนึ่ง ก็ได้แสดงความรักต่อ ถิ่นฐานต่อ สิ่งที่เขาผูกพันมาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วก็รักษาพยายามรักษามันไว้ เพราะว่าเขา หวาดวิตกว่าตามสถิติก็คือสัตว์ป่าเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆนะครับ ลดลงเป็นเท่าตัวนะครับเรื่อยๆวันหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่เหลือสัตว์ป่าทิ้งไว้นะครับ เหลือแต่วิญญาณ กระดูกมันไว้ให้พวกลูกหลานเรากราบไหว้ก็มันก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เขาพยายามที่จะปกปักรักษาไว้นะครับ ก็คือ life นะครับ Hubert live นะครับครูหานก็จะตอบอย่างนี้นะครับ Hubert นักเรียนตอบไม่เหมือนครูหานก็ได้นะครับนักเรียนแต่ว่าครูหานก็แสดงแนวความคิดว่าเอ้ย ทิศทางของครูหานตอบแบบนี้นะครับนักเรียนตอบนักเรียนก็ตอบในทิศทางของตัวเองก็ได้นะครับ แต่ว่า ก็ต้องอย่าลืมคำว่า inference นะครับตอบโดย ตอบโดยมี พื้นฐานของหลักฐาน แล้วก็เหตุผลนะครับ Hubert นะครับ live with loving and care ครูหันขออนุญาตย้าย นี้สักนิดหนึ่งมาตรงนี้นะครับโอเค ครูหันเติมความคิดของนักเรียนลงไปด้วยนะครับ ครูหันก็จะเอาความคิดของนักเรียน loving care and much exhausting นะครับ มีชีวิตอยู่ด้วยความรักด้วยความทนุถนอม แล้วก็เหนื่อยล้ามาก for wildlife and his home and โอเค for wildlife นะครับชีวิตเพื่อสัตว์ป่า ในข้อสองนะครับ What are the dangers of their filmmaking work? What are the dangers of their filmmaking work? อะไรคือ อันตรายของการทำงาน การถ่ายทำหนังการถ่ายทำภาพยนตร์ What เชิญครับนักเรียน โอเคนะครับ ครูหานก็มีใครตอบไหม The risk of getting hurt by wild animal. Yes, very good นะครับ ก็คือ the danger of taking risk นะครับ of risk taking and hurting by wild animal โอเค ประมาณนี้นะครับครูหันพูดไว้ก่อน แล้วก็จะได้เขียนจะได้โอกาสผิดพลาดน้อยลงนะครับ The danger of the filmmaking is the danger ตอบ complete sentence นะครับ ตามที่เขาต้องการนะครับ complete sentence นะครับนักเรียน the the danger of their filmmaking work is taking risk of getting hurt by wild animal นะครับ โอเค Yes. Why? Why do the tuber try not to disturb animals as they are filming? เชิญครับ ทำไมจูเบิร์ตถึงไม่รบกวนสัตว์ป่า ในขณะที่เขาถ่ายทำหนัง เพราะเหตุใดอ่ะ เขาถึงแบบ สัตว์ป่าอยู่ดีกินน้ำนู่นนี่นั่นทำไมเขาถึงไม่ไป รบกวน เพราะอะไร ก็เหมือน ก็เหมือนคล้ายๆกับว่า คล้ายๆกับว่าพ่อแม่เรากำลังนั่งทำงานอยู่อ่ะ เราก็คุยนู่นคุยนี่คุย เดี๋ยวก่อนนะสักครู่นะครับนักเรียนครูฮัน ฮัลโหลครับ
ประเดินนะคะโทรจากคลังกิจการนะคะ
ครับครับ
ค่ะ เออค่ารักษาบัญชีนะคะสองพันสามร้อยห้าสิบสี่อะค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ค่าโอนสองห้าสามห้านะคะ
จ้ะ
ค่ะ อันนี้รบกวนถ้าลูกค้านี่เราคิดถึงภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ
อ๋อแล้ว แล้วผมจะส่งผมจะโอนไปยังไงหรือจะอะไรยังไงทำยังไงครับ
ให้โอนเหมือนเออเป็นเหมือนชำระค่างวดปกติอะค่ะ
เหมือนชำระค่างวดปกติ
ใช่ใช่ที่ทุกทีทุกทีลูกค้าโอนผ่านแอปปะคะ
ทุกทีก็โอนโอนผ่านธนาคารนะครับ
ไปที่หน้าเคาน์เตอร์เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ไปที่หน้าเคาน์เตอร์ที่กสิกรเนี่ยครับ
อ๋อ มันยังมีแบบฟอร์มชำระเงินอยู่ปะคะถ้ามีก็ก็เช็คจากแบบฟอร์มอันนั้นนะคะแล้วก็ใส่ยอดที่แจ้งไปนะคะรวมมาได้เลย
พอ พอพอโอนไปเสร็จแล้วแล้วทำยังไงต่อครับ
อ่าแล้วก็เซ็นชุดโอนแล้วพอหลังจากเราได้รับชุดโอนจากลูกค้าแล้วประมาณยี่สิบวันทำการนะคะถึงจะได้เลข
เออชุดโอนนี่ผมเอาผมรอชุดโอนใช่ไหม
อ๋ออันนี้ลูกค้าให้เราส่งใช่ไหม แต่เหมือนเคยส่งไปให้แล้วนะคะ
เคย
ยังไม่ได้ใช่ไหม
เคยส่งไปให้แล้วแต่ว่ามันมันนานมากผมแบบ ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนจริงๆอะครับ
อ๋อนั้นเดี๋ยวส่งไปให้ใหม่ก็ได้ค่ะ
โอ้อ๋อโอเคโอเค
เออนั้นส่งไปพร้อมกับไอตัวใบชำระไปให้แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวลูกค้าไปใส่ยอดเองนะคะ
อ๋ออ๋อก็เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมรอใบนั้นแล้วแล้วผมก็ดำเนินการใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวส่งตัวใบชำระกับชุดโอนไปให้
ขอบขอบคุณมากครับงั้นผมรอตัวนั้น
เดี๋ยวขอทวนที่อยู่นะคะที่สามสามสามทับแปดเจ็ดทองประชาคอนโดห้องแปดเจ็ดนะคะ
ครับครับขอบคุณครับ
เหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเหมือนเดิมครับ
ค่ะอันนี้ยอดยอด ได้จดแล้วนะคะ
สี่สี่สี่พันเจ็ดร้อยกว่าบาทเขียนเขียนลงมาอีกทีก็ได้ครับ
เดี๋ยวนะคะ
เขียนไปใน
ให้เขียนไปเลยนะคะ
เขียนไปในนั้นเลยก็ได้ครับสี่พันเจ็ดร้อยกว่าบาทอะครับ
สี่พันแปดร้อยแปดสิบเก้าบาท
จะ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 
มันมีสองสามห้าสี่กับสองห้าสามห้า
โอเคโอเคครับ
สี่แปดแปดเก้าโอเคนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับ เออนักเรียนครับขอโทษนะครับคืออย่างนี้ครับครูหันก็ ก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพนานนะครับมันก็มีเรื่องโอนรถโอนอะไรพวกเนี้ยเอ้ย นักเรียนจอมันตัดนะครับ เออ โอเคนะครับนักเรียนก็ขออภัยนะครับพอดีครูหานก็ เมื่อกี้บริษัทโอนรถเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่า ไม่ได้อยู่กรุงเทพนานแล้วมีมีเรื่องโอนรถคือก็ไม่ได้โอนรถมาเป็นปีแล้วนะครับเรียน หมายถึงโอนรถมาเป็นของตัวเองเนี่ยครับ โอเค ก็คือพ่อแม่เราทำงานเนี่ยแล้วเราก็โดนรบกวน เราก็เราก็ไปรบกวนพ่อแม่ พ่อแม่ก็จะเกิดความรู้สึกหงุดหงิดหรืออารมณ์เสียหรือ เสียสมาธิในการทำงานในการดำรงชีพเป็นอย่างนั้นนะครับ ทำนองเดียวกับเออคือจริงๆข้อนี้มันก็ตอบยากนะจริงๆทำนองเดียวกับสัตว์ป่านะครับถ้าเราไปรบกวนมันเนี่ย มันก็ทำให้ชีวิต ทำมาหากินมันก็ ปกติก็ลำบากอยู่แล้ว การที่มันจะต้องออกแรงแล้วก็ไปฆ่าสัตว์อื่น มันก็ชีวิตมันก็ไม่ได้สนุกนะครับ มันไม่ได้เกิดมาเพื่อเพื่อไปฆ่าสัตว์อื่น เพื่อเอามัน เพื่อความสนุก แต่มันถ้ามันไม่ทำ มันก็ต้องตายนะครับ มันก็มีชีวิตอยู่ไม่รอด ชีวิตของสัตว์ป่ามันก็เป็นเฉกเช่นนี้นะครับเป็น เป็นวัฏจักรเป็นวงเวียนนะครับซึ่ง ซึ่งถูกออกแบบโดยธรรมชาติไว้แบบนี้นะครับ ดังนั้นก็ขออนุญาตอธิบาย แบบนี้นะครับ ก็คือ Jubert try not to disturb the animal while they are filming because animal need to survive need to survive and คือ หมายถึงว่า จูเบิร์ตเนี่ยไม่รบกวนเพราะว่าสัตว์ป่าเนี่ยมันก็ต้อง เอาชีวิตรอดนะครับมันก็ต้องเอาชีวิตรอดมันก็จะต้อง do something that is necessary นะครับทำทำบางสิ่งอย่างที่จำเป็นต่อชีวิตมันในการดำรงอยู่ของชีวิตมันอย่างเช่นมันมันมันอยู่ดีมันไปล่าวัวเงี้ยอยู่ไปตะโกนไล่มันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะครับนักเรียนมันเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเค Jubert มีใครตอบไหมเนี่ย โอเค Jubert believe ว่า their film เนี่ย can help to help to protect the wild animal the wildlife นะครับ People will will pity หรือว่าจะรู้สึกสงสาร แล้วก็ help to protect wildlife นะครับ โอเค ประมาณนี้นะ นักเรียนจะตอบอย่างอื่นก็ได้นะครับนักเรียน โอเคครูหันตอบให้ประมาณนี้ Two birds นะครับ believe their fame Can help นะครับ can help to protect wildlife ชีวิตสัตว์ป่านะครับ wildlife ประมาณนี้ ข้อห้านักเรียนก็ไปทำเองนะครับนักเรียนครูหานก็คิดว่าเป็นประมาณนั้น เออตอนนี้เรา เดี๋ยวก่อนนะครูหานจำอะไรไม่ค่อยได้ เพราะว่าการย้ายถิ่นฐานมันยังงงๆสามสิบเหลือเวลาอีกประมาณห้านาทีนะครับเหลืออีกประมาณห้านาทีโอเค ครูหานก็ประมาณนี้จบประมาณตรงนี้ก่อนนะครับ เอ่อ จบ อันนี้ก็คือ homework นะครับ homework แล้วก็ homework ถึงนี่นะครับ แล้วก็ในนี้ก็คือ writing นะครับ writing skill เดี๋ยวครูหานพูดอีกประมาณสี่นาทีนะครับครูหานขออนุญาตจะพูดอีกประมาณสี่นาทีแล้วก็จบ writing skill the, the descriptive essay often when we write นะครับนักเรียนครูหานเนี่ยพอพอมันแบบเปลี่ยนที่แล้วมันก็แบบจะงงว่าอุปกรณ์เราอยู่ไหนอะไรเงี้ยครับนักเรียนมันก็เป็นเช่นนั้นนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับนักเรียนครูหานก็ต้องใส่เมาส์ก่อน ซึ่งเมาส์มันอยู่ตรงนี้นะครับ ชีวิตมันไม่เหมือนเดิมโอเคใส่เมาส์ก่อนนะครับอันนี้ครูหานก็พยายามอธิบายนะครับว่า descriptive writing นะครับครูหานอธิบายไว้นิดนึงก่อน We use dominant impression. The dominant impression is the main effect of a person, place, or things has on our feeling or senses นักเรียนครับ การเขียนในลักษณะเป็น descriptive essay ก็คือการเขียนแบบพรรณนา ภาษาไทยเขาเรียกพรรณนานะครับนักเรียน หรือว่าหรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียก descriptive บรรยายนะครับ เขาจะใช้คำที่เขาเรียกว่า dominant impression คำที่เกิดความรู้สึกสะเทือนอารมณ์ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างนะครับ We give dominant impression by selecting the most important feature or character that a person, place, things and emphasizing it. Adjectives like shy, dedicated, determined, and generous can easily give a dominant impression. The impression is then supported by details นะครับคำคุณศัพท์บางคำอย่างเช่นคำว่าอาย อุทิศตัว หรือว่าตัดสินใจแน่วแน่จำความใจกว้าง คำพวกนี้เกิดความกระทบกระเทือนทางความรู้สึกนะครับ The first topic sentence in paragraph will usually give the dominant impression นะครับ ก็คือใน first topic sentence ของ paragraph ประโยคแรกของ paragraph ที่เป็นคือประประโยคแรกเนี่ยมันก็ตามความรู้เราเดิมนะครับ มันก็เป็น topic sentence อยู่แล้ว ทีนี้เขาก็ใส่คำที่ก่อให้เกิดความกระทบกระเทือนทางอารมณ์ หรือเกิดความประทับใจทางอารมณ์ ความประทับใจทางอารมณ์เนี่ย มันก็มีแบบเศร้าก็มี happy ก็มี โอเคนะครับ As well as being dedicated, the Schuberts are daring. นักเรียนสังเกตนะครับคำที่กระทบกระเทือนทางอารมณ์ก็คือ dedicated, daring. Daring แปลว่ากล้าหาญนะครับ dedicated ก็คืออุทิศตัว The Schuberts are not only a patient couple, but they are a passionate one as well นะครับ จูเบิร์ตเนี่ยไม่ไม่ไม่เพียงแต่มีคุณสมบัติที่เป็นคู่ชีวิตที่อดทน อดกลั้นนะครับ แต่ยังเป็นคนที่มีความลึกซึ้งในสิ่งที่เขาทำนะครับ ถ้าเราทำอะไรด้วยความลึกซึ้งเนี่ยแบบเราสนใจเราชอบจริงๆ เราอุทิศตัวจริง อันนี้เขาเรียก passionate นะครับคำพวกนี้นะครับที่เขาพิมพ์ตัวดำไว้ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นคำ dominant impression นะครับ นักเรียนครับครูห่านก็คงจะจบ บทเรียนของวันนี้เพียงเท่านี้นะครับนักเรียน แล้วก็พบกันใหม่วันถัดไปนะครับนักเรียน สวัสดีครับนักเรียนทุกคน